วันก่อนแดกจนหลับคาวงเหล้า
เลยโดนเขาแกล้ง
แล้วแก๊งกูเนี่ยนะ ใครหลับคือหายนะมาเยือน
ก็เลยต้องอาบน้ำล้างหน้า
ปกติ สามถึงห้า วันถึงจะอาบที
ฟังไม่ผิดและไม่ได้พูดเล่นด้วย
ก็ใช้วิธีนี้แหละ เอาน้ำเกลือเช็ดหน้าเช็ดตาเอา เพราะในชีวิตประจำวันไม่ค่อยได้แต่งหน้าไง
ไหนๆก็ล้างหน้าล้างตาละ
ถือโอกาสแต่งหน้าไปกินเหล้าบ้านเพื่อนหน่อย
พูดถึงเรื่องแต่งหน้า
มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อาทิตย์ก่อนไปงานบวชน้องเพื่อน
ก็แดกกันยันเกือบเช้าอ่ะ
แล้วก็นอนบ้านงาน
อย่าเรียกว่านอนเลยเรียกว่างีบไปเกือบชั่วโมง
เช้ามาบ้านงานก็คึกคักญาติพี่น้องหน้าก็แต่งหน้าแต่งตากัน แต่เขามาสะดุดกันตรงที่กรีดอายไลเนอร์ไม่เป็น
เพื่อนสาวฉันสองคนก็กำลังแต่งตัวแต่งหน้าอยู่ตรงนั้นพอดี
เขาก็ขอให้มุกดาช่วยกรีดตาให้หน่อย มุกดานางก็เป็นสไตล์แบบสายแฟชั่น แต่งหน้าแต่งตาดูดีอยู่ตลอดเวนางก็ตอบกลับไปว่า คือหนูแต่งให้ตัวเองได้ แต่แต่งให้คนอื่นไม่ได้ เดี๋ยวให้เบิ้มทำให้นะ เขาก็ร้องฮะได้เหรอ เพื่อนอีกคนก็เลยเสริมขึ้นมาว่า ได้พี่เพื่อนหนูเป็น พี อาร์ เก่า พี่เขาก็พูดขึ้นมาว่างั้นทำให้พี่คนนี้ก่อนนะเราค่อยมาทำให้พี่ คือจะบอกว่าเข้าใจเขานะที่ไม่ไว้ใจเรา คือต้องตัดภาพกลับไปตอนที่เขาเห็นกูแดกเหล้าแล้วเขาก็เห็นกูอยู่ตามวงต่างๆ เกือบเช้า และคือสภาพตื่นมาก็ไม่อาบน้ำอีก แค่เช็ดหน้าหวีผมแล้วก็ให้เพื่อนหนีบผมให้ คือถ้าเขาจะเสียวสันหลังดิฉันก็เข้าใจได้ ก็เป็นอันว่ากรีดตาให้อย่างสวยงามทั้งสองคน เสียดายไม่มีภาพประกอบ เห็นลิปสติกที่ใช้ไหมไปได้มาจากช่องพี่อาร์มเมคอัพ ออกตัวก่อนเลยนะว่า ปกติอีนี่คือไม่รีวิวเครื่องสำอาง ปฏิเสธตลอดคือไม่เอาเลย แต่ลองใช้ลิปอันนี้แล้วถูกใจ เป็นลิปเนื้อ matte แบบครีม เม็ดสีแน่น ไม่ติดแมสลองเอาทุกสีมารวมกันเฉดแก้ม สีที่ได้สายฝอมา สีที่ใช้ทาปากเป็น Trixie เบอร์ห้ากูอ้าปากทาลิปสติกทีแดกแม่น้ำแยงซีเกียงเข้าไปได้เลยสามปีหลังมาเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าออกจากบ้านเลย ปกติก็ทาลิปสติกอย่างเดียว ก่อนหน้านั้นคือแต่งตัวแต่งหน้าออกจากบ้านตลอด โมเมพาเพลินเนี่ยอัปเดตทุกอาทิตย์ดูตลอด บอกได้เลยว่าอุปกรณ์ครบ และนี่นะปัญหาที่หลาย ๆ คนเจอ กรีดตาไม่เท่ากัน
เติมเข้าไป
บอกก่อนอันนี้แต่งเล่น ๆ ยังไม่เอาจริง
ดูทำท่าเข้า
ประดุจแม่ค้าออนไลน์ท่านหนึ่ง
หน้าได้แล้วก็หนีบผมสักนิดนึง
ทำท่าเหมือนเป็นแม่ค้าแม่ขายอะใครอยากได้ทักไปสั่งที่ไลน์นี้นะ เดี๋ยวให้ดูตอนแบบแสงน้อยๆ
เป็นเฉดสีที่หรูหรา
สายฝอมากอะแก
ฉันสวยเนาะ
สวยแบบตะโกน
สวย